สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ POM fun channel นะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่ร้านเครปโชกุนนะครับ ก็เป็นร้านเปิดมาแล้ว สิบสี่ ปีนะครับ นี่เราก็พาไปซื้อเครปกันนะครับอ่านะครับผมก็วันนี้ผมก็สั่งเป็นบลูเบอรี่ ลูกเกดกล้วยหอมนะครับอ่านะครับ ก็สั่งเป็นสามไส้นะครับอ่าดูเลยนะครับ นี่นะแม่ค้าขั้นตอนการทำนะอ่าก็ทาแยมบลูเบอรี่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะได้กลิ่นหอมๆนะอ่าก็มีการใส่กล้วยหอมไปนะครับหนึ่งลูกเน้นๆนี่นะครับก็ซอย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 นะครับ อ่าจัดวางให้สวยงามนะต่อไปนะครับ อ่าก็มีเยลลี่ด้วยนะครับอ่านี่ใส่เยลลี่โรยเข้าไปนะครับโบะหน้าเลยนะครับ ต่อไปนะครับอ่าดูต่อไปเลยไปก็ใส่ ลูกเกดนะครับโรยเข้าไปนะครับอ่า นี่เลยนะครับ ก็ใส่อ่าโรยหน้าโดยแยมนิดนึง อ่าก็รอให้มันกรอบสักก่อนนิดนึงนะช็อกโกแลตนิดนึงนะครับ นั้นก็รอให้มันกรอบนะครับ นี่นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะได้กลิ่นหอมโชยลงมาเลยนะครับนี่แม่ค้าก็เตรียมตัวพับพับนะครับ นี่พับพับก็ใส่อ่าเรียบร้อยนะครับ ใส่ถุงแล้วก็เสิร์ฟนะครับนี่นี่นี่ ทำอย่างช่ำชองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ทำอย่างรวดเร็วมากฉับฉับฉับปังเดียวนะครับ ใส่ซองกระดาษแล้วก็ใส่ถุง